สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับด้วยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็ยังคงศึกษาในเรื่องของแนวคิดนะครับพื้นฐานสำหรับการทำงานกับโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะทำความรู้จักในเรื่องของ polymorphis นะครับว่ามีคอนเซปต์หรือว่ารูปแบบการทำงานเป็นอย่างไรนะครับแนวคิดหลักของเชิงวัตถุนะครับก็จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนครับก็คือในส่วนของการ encapsulation นะครับ ซึ่งก็คือการห่อหุ้มและการซ่อนรายละเอียดนะครับ แนวคิดหลักอีกตัวหนึ่งก็คือการสืบทอดหรือว่า inheritance นะครับ ซึ่ง inheritance นั้นสามารถที่จะนำไป reusable ได้นะครับ ก็คือการนำเอาวัตถุนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้ และที่เราจะเรียนรู้กันในขั้นตอนนี้ครับก็คือ polymorphis หรือว่าการพ้องรูปนะครับ การพ้องรูปคืออะไรนะครับ การพ้องรูปก็คือสิ่งที่นะครับ Object หรือว่าวัตถุหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะทำงานได้หลายรูปแบบนะครับ ตามความต้องการที่เกิดขึ้นในขณะหนึ่งๆ เช่นเราอาจจะมี method ที่ชื่อเหมือนกัน สามารถที่จะรับค่าที่แตกต่างกันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สังเกตได้ว่าเรามี method นะครับเหมือนกันทั้งสอง method ก็คือ method calculate นะครับสำหรับการคำนวณค่าทางคณิตศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ calculate ตัวแรกนะครับ รูปแบบการรับ parameter นะครับเข้ามาทำการประมวลผลก็จะเป็นแบบ integer นะครับ อีก method หนึ่งก็จะเป็น calculator เช่นเดียวกันนะครับ แต่การรับข้อมูลออกมาสามารถที่จะรับข้อมูลทั้งทศนิยม หรือว่าข้อมูลที่เป็น double นะครับ double y เข้ามาได้นะครับ ในที่นี้ก็คือการพ้องรูปนั่นเองนะครับ เมื่อผู้ใช้งานนะครับทำการที่จะส่งข้อมูลเข้ามานะครับ เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม เราก็เรียก method calculate นะครับ ให้ทำงานได้ แต่ส่งข้อมูลที่เป็นทศนิยมเข้ามาครับ เราก็สามารถที่จะเรียก method calculate เช่นเดียวกันนะครับ ให้สามารถที่จะทำงานได้ โดยที่จะเป็นการแยกนะครับประเภทของข้อมูลออกเป็น integer x หรือว่า double x สำหรับการทำงานกับจำนวนเต็มและทศนิยม โดยที่เราไม่ต้องนะครับตั้งชื่อ method ใหม่นะครับ เพียงแค่สร้างในส่วนของ parameter หรือว่า argument ที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะมีคำศัพท์ที่เรียกว่าการ overload นั่นเองนะครับ overload ก็เป็นส่วนหนึ่งในแนวคิดของ โอ โอ พี นะครับ เราสามารถที่จะพบเห็นในเรื่องของ polymorphism ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะมีคลาสแม่ที่ชื่อว่า sharp นะครับ ซึ่งก็มี method ที่ใช้ในการวาดและการลบนะครับ เราอาจจะทำการสร้างคลาสลูกขึ้นมานะครับ ชื่อว่า circle นะครับ ก็มี method นะครับ เช่นเดียวกับคลาสแม่นะครับ ซึ่งก็จะได้รับคุณสมบัติจากคลาสแม่ทุกประการนะครับ ในเรื่องของ โอ โอ พี เรามีคลาสลูกอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า line นะครับ line ก็สามารถที่จะสืบทอดคุณสมบัติจากคลาสแม่ได้เช่นเดียวกัน ก็คือการมี method draw และลบ erase นะครับ เราอาจจะมีสร้างคลาสลูกชื่อว่า rectangular ขึ้นมาอีกหนึ่งคลาสนะครับ และเช่นเดียวกันครับ ก็จะได้คุณสมบัติเหมือนคลาสแม่ทุกประการนั่นเองนะครับ คลาส circle สามารถที่จะวาดนะครับในส่วนของวงกลมและลบวงกลมได้ คลาส line ก็สามารถที่จะ วาดเส้นและลบเส้นได้นะครับ คลาส rectangular ก็สามารถที่จะวาดสี่เหลี่ยมและลบสี่เหลี่ยมได้นะครับ polymorphis นะครับ หรือว่าคุณสมบัติของ หนึ่ง รูปแต่ว่ามีหลายพฤติกรรมนะครับ สามารถที่จะถ่ายทอดคลาสแม่ไปยังคลาสลูกนะครับ ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของ หนึ่ง รูปนะครับ แต่ว่ามีพฤติกรรมหรือว่ารูปแบบการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานของ polymorphis ครับ ขอบคุณครับ